สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นของปี 65 นะครับ วิชาเคมีเนาะนะครับ อยู่ที่ข้อที่ 6 นะครับ ไม่ใช่ข้อที่ 1 นะ <laughs> ผิดตั้งแต่เลขข้อเลยนะครับอ่ะไปดูเนาะเขาบอกว่านะครับไอโซโทป Z นะครับสังเคราะห์ได้จากการยิงนิวเคลียสนะครับ CM ที่มีเลขมวล 248 นะครับ 248 เลขอะตอมเท่ากับ 96 นะครับด้วยโซเดียม ดังสมการนิวเคลียร์ต่อไปนี้นะครับนะเขายังบอกว่าไอโซโทปของ Z นะครับเกิดจาก X แผ่รังสีอัลฟาอีก 3 อนุภาค เขาถามว่า X ในข้อใดมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ อย่างแรกนะครับต้องหานะครับ เลขมวลนะครับแล้วก็เลขอะตอมของ Z ซะก่อนนะครับ ก็ไม่ยากครับถ้าเป็นสมการนิวเคลียร์นะครับ เลขมวลนะครับผลรวมของเลขมวลของฝั่งสารตั้งต้นนะครับ จะต้องเท่ากับผลรวมของเลขมวลที่ฝั่งผลิตภัณฑ์นะครับ เลขอะตอมก็เหมือนกันครับ ผลรวมของเลขอะตอมที่ฝั่งสารตั้งต้นนะครับ จะต้องเท่ากับเลขอะตอมนะครับของฝั่งผลิตภัณฑ์นั่นเอง ดังนั้นทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนาะผลรวมของเลขมวลก็เท่ากับ 248 นะครับ บวกกับ 23 ได้เท่าไหร่เนี่ย8บวก3เป็น 11เนาะทด1ใช่ไหมครับ4บวก2เป็น6เป็น7นะครับ ได้2 271ได้271แสดงว่าด้านขวามือก็ต้องได้271เหมือนกันนะครับ ซึ่ง นิวตรอนนะครับ มีเลขมวลเท่ากับ1มีอยู่5ตัว ตรงนี้มีแล้ว5นะครับ ดังนั้นเลขมวล นะครับ ของ Z ก็จะเท่ากับ271นะครับ ลบกับ5เนาะ จะเท่ากับ266 266นะ เลขอะตอมนะครับซ้ายขวาเท่ากันอีกนะครับ ด้านซ้ายผลรวมนะครับ96บวกกับ11ก็จะได้107นะครับ ขวามือนะครับก็ต้องได้107เหมือนกันนะครับ ซึ่งนิวตรอนมีเลขอะตอมเป็น0นะครับ แสดงว่า Z เนี่ย มีเลขอะตอมเท่ากับ107เลย โอเคได้มาละ เขียนพอเป็นพิธีนิดนึง <laughs> เลขอะตอมของ Z เท่ากับ107เสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่า Z เนี่ยเกิดจาก X แผ่อัลฟาตัวนี้ต้องระวังนะครับ ส่วนใหญ่จะชอบเขียนเป็น Z นะครับ แผ่อัลฟาแล้วกลายเป็น X แต่โจทย์บอกว่า X เนี่ยนะครับ Z เนี่ยเกิดจาก X นะครับ แผ่อัลฟาอัลฟาก็คือฮีเลียม 42 นะครับ3อนุภาค แล้วจะได้ Z ออกมานะครับ ซึ่ง Z มีเลข มวลเท่ากับ266เลขอะตอมเท่ากับ107แสดงว่านะครับ เหมือนเดิมครับ เลขมวลของ x ก็ผลรวมเลขมวลซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ก็เท่ากับ266บวกกับ4คูณ3เป็น12นะครับ เท่ากับ278นะครับ ส่วนเลขอะตอมนะครับ ตอบได้เลยไหมเนี่ยเฮ้ยจริงตอบได้เลยนะได้เลขมวล278ตอบข้อ5ได้เลยแต่ในเฉลยก็เฉลยให้ครบเนาะ ถ้าทำข้อสอบสามารถตอบได้เลยนะครับ จะได้ทำให้เร็วทำให้ไว เลขอะตอมซ้ายขวาเท่ากันนะครับก็จะได้เท่ากับ107นะครับ3คูณ2เป็น6รวมกันได้113นะครับแสดงว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ ก็ต้องมีเลขมวลเป็น278นะครับเลขอะตอมเป็น113ข้อนี้ตอบ ข้อ5ครับ